สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2550 ผมอาจารย์วิษณุ บุญมารัตน์พร้อมกับทนายชุมพลสังทอง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามนักสู้นะครับ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ตามประเด็นตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยา 2549 เนี่ย ที่คณะทหารบางคนได้ฉีกรัฐธรรมนูญนะครับ ประเทศเราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับ รัฐธรรมนูญเราถูกฉีกไปทั้งหมด 17 ฉบับ สำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วรัฐธรรมนูญฉีกยากมาก ทำไมรัฐธรรมนูญที่เราสร้างขึ้นมาแล้วขึ้นมาอีก ทำไมทหารฉีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เข้าวงจรอุบาท เราจะมาดูกันครับว่าการร่างรัฐธรรมนูญ 2550 นี่ เราจะป้องกันไม่ให้ทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองได้ยังไง เหมือนกับประเทศเกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้สมัยก่อนปฏิวัติรัฐประหารตลอด ทุกวันนี้เกาหลีใต้ไม่มีแล้วครับ แล้วรัฐบาลเกาหลีใต้ประเทศเกาหลีใต้เจริญรุ่งเรืองกว่าไทยเยอะนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ เราก็จะมาดูว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่สมัยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะครับ เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับ แล้วก็ทำธรรมนูญการปกครองชั่วคราวเกิดขึ้น แล้วตั้งธรรมศาสตร์ 2477 แล้วก็ตั้งคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ หรือเรียกว่าเสือเหลือง คนพวกเราเขาเหล่านั้นแหละครับ มาเป็นผู้แทนราษฎร มาทำหน้าที่ร่างกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎร นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นที่อาจารย์ปรีดีที่คาดหวังไว้เนี่ยจะสร้างรัฐธรรมนูญไม่ให้มีการรัฐประหารยังไงนะครับ หัวข้อเราคือว่ารัฐธรรมนูญ 2550 เพื่อคมช.หรือประชาชน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสมยศ สมวิวัฒน์ชัย สวัสดีครับท่านครับ
ดีครับ
ท่านได้รับการโปรดเกล้าเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
อีกท่านหนึ่งก็คือดร.อมรวานิชวิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ท่านเป็นอาจารย์นะครับประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ท่านทนายชุมพลครับในก็แสดงความยินดีกับท่าน สมยศนะครับ ท่านสมยศครับ ในอดีตที่ผ่านมารัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยครับ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรครับ ในอดีตที่เกิดขึ้นที่เราใช้มาเกือบ10 ปีนะฮะ
ครับก็ โดยภาพรวมนะครับก็
ครับ
ตอนช่วงที่ร่างเนี่ยก็คือปัญหาของมันก็คือว่า พรรคการเมืองไม่เข้มแข็ง
ครับ
ครับ
นะครับ ก็จะทำยังไงให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง
ครับ
ครับ
ก็ดูเสมือนว่ารัฐธรรมนูญนี่บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ
แข็งเกินไปเลยทีนี้
เพราะว่
ฝ่ายบริหารเข้มแข็ง
แข็งจนขยับไม่ออกเลย
ารัฐบาล เข้มแข็งมาก
ครับ
ครับ
นะครับ เลยกลายเป็นว่า รัฐบาล ดูเสมือนว่าจะแข็งเกินไปใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
มีอำนาจมาก
แต่กลายเป็นบอกว่าเป็นเผด็จการขึ้นมาน่ะ
ก็กลายเป็นปัญหาอีก
นะครับ
ครับช่วงนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเขาเอา
ใช่ไหมครับ
faction กลุ่มต่างๆไม่ว่าพวกเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องพวกนักเลงหัวไม้ที่เป็นสสเข้ามากลุ่มการเมืองของตัวเองเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งภายใต้โครงสร้างรัฐธรรมนูญที่บอกว่าพรรคการเมืองพรรคเดียว ทำให้ตอนนั้นคุณทักษิณเข้มแข็งโดยใช้กลไกของรัฐธรรมนูญตรงนี้เขาเลยเรียกว่าเป็นเผด็จการพรรค เป็นยังไงครับตอนนั้น
ความเข้มแข็งนั้นมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าทำให้คิดจะทำอะไรก็ทำได้
ครับ
ครับ
นะแต่ข้อเสียมันก็คือว่า
ครับ
ต้องมีความระมัดระวังมากในการใช้อำนาจนั้นๆนะครับก็ค่อนข้างจะถูก
ครับ
ตำหนิหรือว่ามีการพูดคุยกันมากว่าเป็นการใช้อำนาจที่มันเกินขอบเขตไป
ครับ
ครับ
นะครับ ก็เลยทำให้ มีคน ไม่ค่อยจะ เห็นด้วยหรือไม่ค่อยจะพอใจเยอะพอสมควร
ครับ
ครับท่านสมยศฮะตอนนั้นเราก็มีกองทุนพัฒนาการเมืองเราพยายามที่ทำการพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันมันไม่ดีหรือยังไงครับถึงที่บอกว่าเป็นปัญหา
ก็
ในตัวกระบวนการพรรคการเมือง
ครบ10 ปีแล้วนะ
ครับ
มันชีวิตยังไม่ได้เริ่มต้น
อ๋อครับ ครับ
เพราะในระบบพรรคการเมืองเองเพิ่งจะเริ่มว่าเลยเราต้องพัฒนา
มันก็น่าเป็นเรื่องแปลกนะอาจารย์นะ เมื่อก่อนเราบอกว่ามีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
แต่เป็นพรรคเดียวที่ไม่มีการจดทะเบียนกฎหมายไม่รับรอง แต่สามารถรวบรวมกับคนที่มีอุดมการณ์มีวิญญาจิตวิญญาณในการต่อสู้ก็อยู่ด้วยกันได้
ครับ
แต่ไอ้พรรคการเมืองที่บอกว่ามีการจดทะเบียนมีอะไรถูกต้องกลับกลายเป็นแหล่งอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
ดร.
มันผิดปากผิดฝั่งยังไง
มอนครับ
เอาละ
ตรงเนี้ย
ดร.มอนเอานี่ดร.มอนก็อยู่ในยุโรปเยอะ
อ่ะ
ครับ
ครับต้องยอมรับความเป็นจริงคือถ้าระบอบประชาธิปไตยคุณจะมีอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็น socialist สังคมนิยมหรือจะเป็นอุดมการณ์ฝ่ายขวา
อือฮึ
liberal อนุรักษ์นิยมอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตั้งพรรคการเมืองและแข่งขันในวิถีทางประชาธิปไตยได้ผมอยากจะถามดร.หมอหน่อยว่าทำไมสังคมไทยถึงไม่ยอมให้พรรคคอมมิวนิสต์ถูกต้องตามกฎหมายในเมื่อประชาธิปไตย
คือตอบคำถามก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะ
ครับ
ครับ
พูดเรื่องสสรนิดนึง
ครับ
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 แต่ว่าคือเรื่องคำถามเนี่ยชัดเจนว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเป้าหมายของพรรคคอมมิวนิสต์เรารู้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับซึ่งไม่ได้เลยล่ะครับครับ
นะ ซึ่งอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันก็ขัดกับรัฐธรรมนูญก็ตั้งไม่ได้
ครับ
ในอดีตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะแต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มัน
ครับ
soft ลงมันอ่อนลงนิดนึง
เป็นสังคมนิยม
มันก็เป็นเชิงสังคมนิยมที่รัฐเข้ามาดูแลผลประโยชน์ของประชาชนมากขึ้น
socialist แล้วคุณทักษิณก็ใช้นโยบายคอมมิวนิสต์อ่อนๆอยู่แล้วนี่สังคมนิยมเรื่องประชานิยมโลก30 บาทรักษาทุกโรค
คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกระบอบการปกครองเนี่ยมันผสมผสานกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันไม่มีไปสุดโต่งทางใดทางหนึ่งเนี่ย
คือ อย่าไปคิดเลยว่าประชาธิปไตยมันต้องดีที่สุดคอมมิวนิสต์เลวที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นั่นมันคือภาพลวงตาในอดีตในขณะที่คนพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยการศึกษาอย่างน้อย
ครับครับ ครับ
แล้วก็ยังจำเป็นที่จะต้องเชื่อฟังผู้นำซึ่งข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะนั้นถ้าท่านไม่เชื่อผมเนี่ยเราก็ประเทศชาติก็คงจะล้มสลายไปเขาคิดกันอย่างนั้น
ครับ
อาจารย์อันนี้ดีกว่าผมอยากให้อาจารย์ฟันธงหน่อยว่า
นะ เอาเลยเอาฟันธงอยู่แล้ว ครับ
อังกฤษเนี่ยใช้รัฐธรรมนูญกี่ฉบับ
อังกฤษเป็นอย่างนี้เมื่อคือทุกคนเนี่ยคงพอจะทราบ
ครับ คือเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนกันกับเราเนี่ยใช่ไหมฮะ
เป็นก็ระบบสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ทุกวันนี้ก็คือ
ครับ
Queen Elizabeth II หรือว่า Queen Elizabeth ที่2 แต่ว่าของอังกฤษเนี่ยเป็นลักษณะของกฎหมายที่เราเรียกกันว่ากฎหมาย
ครับ
common law หรือว่ากฎหมายจารีตประเพณี
ครับ ครับ
ครับ
ดังนั้นรัฐธรรมนูญอังกฤษเนี่ยไม่มีเขียนไว้เลยว่าอันนี้คือ UK Constitution ไม่มี
ครับ
ครับ
นะฮะไม่มีอย่างนั้นแต่ว่าจะใช้กฎหมายที่คือพูดง่ายๆว่ากฎหมายที่เป็นกฎหมายบังคับใช้อยู่ทั่วไป
ครับ
นะฮะแล้วก็บังคับใช้โดยที่ว่าคือระบบศาลเขาก็ต่างกับเราแล้ว
ครับ
นะครับมีระบบอะไรที่มันรายละเอียดเอาเป็นว่าของอังกฤษเนี่ยจะไม่มีการเขียนรัฐธรรมนูญไว้ชัดเจนขนาดนั้น
ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าแมกนาคาตาไงนะตั้งแต่โอ้ประมาณ
ครับ
200-300 ปีที่แล้วอย่างนั้น
ครับ
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่อันนี้คือของอังกฤษนะ
ครับ
คือตอนนั้นระบอบกษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยมีอำนาจมากมีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้แล้วทีนี้ขุนนางในตอนนั้นก็มีอำนาจพอกัน
ครับ ครับ ครับ
คือต่างคนต่างมีอำนาจสถาบันกษัตริย์ในอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกับ ชนชั้นหนึ่งแค่นั้นแหละ
Landlord
นะก็คนเป็น landlord เป็นเจ้าที่ดิน
เจ้าที่ดิน
ครับ
ขุนนางบางครั้งเนี่ยมีอำนาจมากกว่าเพราะนั้นพอขุนนางรวมหัวกันเยอะๆปุ๊บเนี่ยก็สามารถโค่นล้มอำนาจกษัตริย์ได้วิธีการแก้ปัญหาก็คือเขาก็เลยร่างบัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะถอดถอนอำนาจของกษัตริย์นั่นคือแมกนาคาตา
ครับ
ครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าแมกนาคาตาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงบางคนก็เลยบอกเนี่ยจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยอยู่ที่นี่ตอนหลังก็เลยมี
ครับ
เรียกว่าคนหลายคนนะฮะในเชิงวิชาการก็เอาไป
ครับครับ
ศาลต่อไปทำอะไรต่อมาก็มีการประกาศอิสรภาพในอเมริกาในอะไรต่อมาอีกหลายประเทศ
ครับ
รวมทั้งในฝรั่งเศสในอะไรต่างๆทีนี้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยสงสัยไหมว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เขาจะแก้ปัญหากันยังไงเวลามีไหมมาตรา7มาตราเท่านั้นเท่านี้มันเป็นอย่างนี้คือเนื่องจากว่ากฎหมายที่เป็น
ครับ อืม
บัญญัติไว้เนี่ย นะฮะมีอยู่แล้ว
ครับ
บางคนเข้าใจว่ากฎหมายจารีตประเพณีคือนึกเอาคิดเอา
ครับ
ตามสถานการณ์ไม่ใช่คือถึงแม้จะเป็นจารีตประเพณีแต่ว่ามีการบัญญัติในบางเรื่องไว้ชัดเจน
ครับ คือเป็นประเพณีปฏิบัติแล้วก็มีการเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครับ
เป็นประเพณีมีการเขียนไว้ด้วยเขียนไว้แล้วก็ทุกประมาณ2 ปี 3 ปีเนี่ยเขาก็จะมีตุลาการรัฐธรรมนูญครับว่ากันแบบนั้นดีกว่า
ครับ
ครับ
ชื่ออาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็จะทำหน้าที่มารวมหัวประชุมกันทีหนึ่ง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วในระหว่างนั้นเนี่ย2 ปีผ่านไปใช้กฎหมายมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนอย่างตอนที่เรามีศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าเมื่อกี้จริงๆถ้าสมยศพูดเนี่ยก็มีส่วนถูก